ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 583 ตบหน้าฝูงชน ตอนที่ 1เมื่อเยี่ยฉาปรากฏตัวออกมา อูเสวียก็ถามเสียงเบาจนเกือบจะไม่ได้ยินว่า พี่ใหญ่ของข้า ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ข้าน้อยไม่ทราบขอรับ เยี่ยฉาตอบ เสียงของเขาทุ้มต่ำและเคร่งขรึม อูเสวียจึงกัดริมฝีปากและพูดว่า ไปได้ ถึงแม้ข้าน้อยจะไม่รู้ว่านายท่านอูเหยาอยู่ที่ไหน แต่ถ้าข้าน้อยคิดถูกนายท่านอาจจะไม่ได้อยู่ที่อาณาจักรล่างในตอนนี้ สิ่งที่สามารถรักษาจิตวิญญาณได้นั้น จะพบได้แค่ในอาณาจักรกลางเท่านั้นขอรับ อูเสวียก็เงยหน้าขึ้นทันที เอ๊ะ พี่ใหญ่มาจากอาณาจักรกลางอย่างนั้นหรือ นางรู้สึกอยู่เสมอว่า อูเหยานั้นลึกลับมากเป็นพิเศษ พลังของเขาแข็งแกร่งมาก จนสามารถต้านสวรรค์ได้เลย อำนาจของอูเหยาเหนือกว่าทุกคนที่อูเสวียเคยพบ เยี่ยฉาเองก็เคยแสดงพลังของเขา ที่เกือบจะอยู่ในระดับเดียวกับคนที่มาจาก 12 วิหารที่หุบเขาเมฆาก่อนหน้านี้ และในฐานะของเจ้านายเยี่ยฉา พลังของอูเหยาย่อมไม่ด้อยไปกว่าเยี่ยฉาอย่างแน่นอน ถึงแม้อูเสวียจะเดาเอาไว้อยู่แล้วก็ตาม แต่ตอนนี้เองที่นางได้ยืนยันข้อสงสัยของนาง เยี่ยฉาก็ไม่พูดอะไร และออกจากห้องไปเงียบๆ อูเสวียก็นอนลงบนเตียง ท่านแบะแบะก็วิ่งเหยาะๆเข้ามาหา แล้วกระโดดขึ้นบนเตียง มันเอาร่างอ้วนกลมของมันเบียดเจ้าแมวน้อยออกไปจากด้านข้างของอูเสวีย และซุกตัวหาตำแหน่งที่สบายๆ ติดกับอูเสวียแล้วก็นอนลง เอ๊ะ เขาไม่อยู่ในอาณาจักรล่างงั้นหรอ อูเสวียถามตัวเอง ขณะที่เอามือก่ายหน้าผาก แม้แต่นางก็ไม่รู้ว่าวันนี้นางเป็นอะไรไป ทำไมอยู่ๆ นางจึงคิดถึงอูเหยา อารมณ์ที่อยู่ในใจของนางช่างแปลกและไม่คุ้นเคยยิ่งนัก ทำให้นางรู้สึกสับสนและหมดหนทาง มันมีอาการเจ็บแปลบเล็กๆในหัวใจของนาง ซึ่งไม่อาจอธิบายหรือหาสาเหตุของมันได้เลย ในขณะที่นอนอยู่บนเตียงนุ่มๆ ดวงตาของอูเสวียก็ปิดลงอย่างช้าๆ เข้าสู่นิทรา เช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น ศิษย์ทุกคนของสำนักศึกษาเฟิงหัว ถูกเรียกให้มารวมตัวกัน พวกเขาควรที่จะไปฝึกกัน แต่ทว่าอยู่ๆก็ถูกเรียกรวมตัวกันที่ลานชุมนุมของสำนักศึกษา ที่ลานชุมนุมอัดแน่นไปด้วยผู้เยาว์ พวกลูกศิษย์เดินตามอาจารย์ของพวกเขาไปยืนเข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบ สำนักศึกษาเฟิงหัว แทบจะไม่เรียกรวมตัวลูกศิษย์อย่างเป็นทางการมากนัก ทำให้เวลานี้ลานชุมนุมเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยและโต้เถียงกัน ทุกคนกำลังพยายามคาดเดาเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจเรียกรวมตัวศิษย์และอาจารย์ทุกคนอย่างกระทันหันแบบนี้ นี่ต้องเกี่ยวข้องกับอูเสวียแน่ๆ ผู้เยาว์คนหนึ่งกระซิบเสียงดัง เพื่อดึงดูดความสนใจของศิษย์คนอื่นๆอีกหลายคน เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไง เจ้าคิดว่านางจะเป็นสาเหตุให้เรียกระดมพลพวกเราทุกคนขนาดนี้เลยหรอ นี่แสดงว่าเจ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยสินะ เพื่อนร่วมหอของข้าเป็นศิษย์ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ เขาเล่าให้ข้าฟังว่าอยู่ๆอูเสวียก็โผล่ไปที่คณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณเมื่อวานนี้ นี่เจ้าไม่ได้ยินเรื่องนี้เลยหรือ ผู้เยาว์อีกคนพูดออกมาอย่างภาคภูมิใจ ศิษย์ทุกคนที่อยู่รอบตัวพวกเขาต่างก็มีสีหน้าแปลกไปในทันที ดวงตาของพวกเขาเป็นประกายจากข่าวซุบซิบที่พวกเขาเพิ่งได้ยินมา เฮ้จริงเหรอ แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง เล่าเร็วๆ ทันทีที่พบว่าสายตาทุกคู่หันมาสนใจเขา ผู้เยาว์คนนั้นก็รู้สึกเหมือนตัวจะลอย และเขาก็ชอบความรู้สึกนี้จริงๆ เขาภูมิใจที่ตกอยู่ในความสนใจของผู้คน และถามทุกๆคนว่า เมื่อไม่กี่วันก่อน พวกเจ้าได้ยินข่าวลือเรื่องอูเสือฆ่าหลีจือมู่ใช่ไหม พวกเจ้ายังจำได้หรือเปล่า ผู้เยาว์ทุกคนรอบตัวเขาต่างก็พยักหน้าแรงๆ มันก่อให้เกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่ พวกเขาจะลืมได้อย่างไรกันล่ะ หลีจือมู่นั้นเป็นศิษย์ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ เขาถูกเลือกจากกู้หลี่เชียงเป็นการส่วนตัว ในตอนที่เขาทำผิดแบบแผนและยอมรับศิษย์เพียงคนเดียวในปีนี้ หลีจือมู่เป็นศิษย์คนโปรดที่กู้หลี่เชียงให้การดูแล และแสดงความห่วงใยเขามากที่สุด อีกทั้งยังให้การสั่งสอนเขาเป็นการส่วนตัวด้วย แต่อยู่ๆศิษย์คนโปรดคนนี้ก็เสียชีวิตในป่าประลองวิญญาณอย่างลึกลับ พวกเจ้าคิดว่ากู้หลี่เชียงจะพอใจงั้นหรือ เพราะฉะนั้นเขาถึงได้สั่งให้มีการสืบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันมานี้ และก็พบว่าอูเสวียมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของหลีจือมู่ ผู้เยาว์คนนั้นพูดเสียงดังจนน้ำลายกระเด็นใส่ผู้ฟังที่ตั้งใจอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อศิษย์คนอื่นๆได้ฟังข่าวใหม่นี้ ผู้เยาว์บางคนที่แกล้งทำเป็นไม่สนใจในตอนแรกก็เข้ามาร่วมฟังด้วย ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 584 ตบหน้าฝูงชน ตอนที่ 2เมื่อเร็วๆนี้ เหตุการณ์สำคัญสองอย่างเกิดขึ้นในสำนักศึกษาเฟิงหัว เหตุการณ์แรกก็คือ ลู่เว่ยเจียถูกไล่ออกจากสำนักศึกษาพร้อมกับศิษย์คนอื่นๆอีกกลุ่มใหญ่ ซึ่งเขาได้กล่าวประณามหนิงซินก่อนที่เขาจะจากไป และอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ ข่าวลือที่เชื่อกันว่าอูเสวียฆ่าหลีจือมู่ โดยทั้งสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นติดๆกันนี้ทำให้เกิดความปั่นป่วนโกลาหลขึ้นในสำนักศึกษา และข่าวลือทั้งสองก็พูดกันว่า คนร้ายได้ทำการฆาตกรรมเพื่อนศิษย์ทั้งคู่ พวกมันจึงดึงดูดความสนใจของทุกคนนั่นเอง ความสำคัญของกู้หลี่เชียงในสำนักศึกษาเฟิงหัวทำให้เขาเป็นคนที่ไม่อาจแตะต้องได้ กระทั่งอาจารย์ใหญ่ก็ไม่สามารถห้ามเขาได้ ถ้าเขาอยากจะทำอะไร และเมื่อไม่นานมานี้ศิษย์คนโปรดของกู้หลี่เชียงถูกฆ่าตายอย่างลึกลับ พวกเจ้าคิดว่าเขาจะปล่อยคนร้ายไปง่ายๆงั้นหรอ และการที่อู่เสือไปอยู่ที่คณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณเมื่อวานนี้ ก็เพื่อไปอ้อนวอนขอความเมตตาจากกู้หลี่เชียง แต่ตอนที่เขาออกไปพูดกันว่า หน้าตาของอูเสือนั้นซีดเผือดเลย อูเสือต้องถูกปฏิเสธอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอน คิดดูสิ อูเสือไปที่คณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณเมื่อวานนี้ แล้ววันนี้พวกเราทุกคนก็ถูกเรียกรวมตัวกันที่นี่อย่างกระทันหัน และมันจะเป็นอะไรอย่างอื่นไปได้อีกล่ะ ข้าเดาว่าเจ้าสวะโง่เง่านั่นจะต้องทำให้กู้หลี่เชียงโกรธมากแน่ๆเลย เขาถึงต้องการสะสางเรื่องทั้งหมดในวันนี้ และแก้แค้นให้กับการตายของศิษย์คนโปรดของเขา พอฟังเรื่องทั้งหมดที่เจ้าพูดมา มันก็เป็นไปได้อยู่นะ ข้าได้ยินว่ากู้หลี่เชียงเป็นคนขอให้ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่ในวันนี้ และจากที่เจ้าเล่ามา ก็ดูเหมือนทุกอย่างจะเหมาะเจาะพอดีด้วย ศิษย์อีกคนหนึ่งก็พูดเสริม กลุ่มผู้เยาว์พวกนั้นพลันประสานเสียงหัวเราะเบาๆอย่างชั่วร้าย ไม่มีใครอยากจะเรียนอยู่ที่เดียวกันกับคนที่อาจจะแทงข้างหลังพวกเขาได้ทุกเมื่อโดยไม่มีการเตือนหรอกนะ แต่เอ๊ะดูตรงนั้นสิ ใครอยู่ตรงนั้น ผู้เยาว์ที่ตาแหลมคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นมา เมื่อเห็นร่างสองร่างกำลังเดินมาที่ลานชุมนุม หนึ่งในนั้นเป็นคนที่ทุกคนรู้จักและจำได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือฟ้านฉี ขณะที่อีกคนที่อยู่ข้างๆฟ้านฉีก็คือ ผู้เยาว์ตัวเล็กที่มีใบหน้าละเอียดอ่อน ฮะ อะไรกันเนี่ย เนี่ยเขายังกล้าโผล่หน้ามาที่นี่อีกหรือ ไม่กลัวตายเลยหรือไง เจ้าคิดว่าเขาจะสามารถหลบซ่อนจากเรื่องทั้งหมดได้งั้นหรอ ถ้ากู้หลี่เชียงต้องการแก้แค้นให้หลี่จือมู่ อูเสวยก็ไม่สามารถหลบหนีไปได้หรอก ต่อให้ไปจากสำนักศึกษาแห่งนี้ก็ตาม ที่ลานชุมนุมเต็มไปด้วยผู้คนที่พากันเย้ยหยันและกระตือรือร้นที่จะเติมเชื้อไฟ และยังมีคนที่ซ่อนตัวรอดูและสนุกกับการแสดง อูเสวยเดินเข้าใกล้ลานชุมนุมเข้ามาเรื่อยๆทีละก้าว สายตาทุกคู่ในลานชุมนุมก็หันไปจ้องมองนาง หนิงซินและยี่เยียนก็ยืนอยู่ในกลุ่มศิษย์นั้นด้วย ใบหน้าของพวกเขามีรอยยิ้มยินดีและชั่วร้าย ดูเหมือนว่าเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพื่อกำจัดมันเลย ตั้งแต่มันไปหากู้หลี่เชียง มันก็ปิดผนึกชะตากรรมของตัวเองแล้ว ไม่มีทางที่กู้หลี่เชียงจะปล่อยเจ้าเด็กเลวนั่นเอาไว้หรอก หนิงซินกระซิบ ดวงตาของนางทอประกายชั่วร้าย แต่รอยยิ้มของนางยังคงอ่อนโยน แสดงว่าท่านอาจารย์ของข้าเป็นคนประกาศเรียกรวมตัวพวกเราทุกคนในวันนี้งั้นหรือ ยี่เหยียนถาม หนิงซินก็พยักหน้าให้ จะเป็นใครไปได้นอกจากเขาล่ะ นั่นก็หมายความว่าท่านอาจารย์จะเล่นงานอูเสือวันนี้หรอ แน่นอนสิ อูเสือคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน เขาคิดว่าเขาจะเกลี้ยกล่อมกู้หลี่เชียงให้ปล่อยเขาไปได้ แค่เพราะเขาไปอ้อนวอนกู้หลี่เชียงที่คณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณงั้นนะหรือ ซื่อจริงๆ หนิงซินพูดออกมาอย่างมีความสุข ยี่เหยียนก็ลดเสียงลงและกระซิบว่า ศิษย์พี่หนิง ถ้ากู้หลี่เชียงเล่นงานอูเสือวันนี้ นั่นจะไม่ผิดแผนของพวกเรางั้นหรอ หนิงซินตั้งใจจะให้อูเสือยอมรับความพ่ายแพ้ และคลานเข้ามาอ้อนวอนนาง ซึ่งนางจะได้มีโอกาสชักชวนอูเสือให้เข้าเป็นคนของนาง แต่ถ้าอูเสือถูกฆ่าที่นี่วันนี้ แผนการของนางก็จะพังพินาศ ทว่าหนิงซินไม่ได้ใส่ใจ นางพ่นลมออกทางจมูกอย่างดูถูกเย้ยหยัน พร้อมกับกอดอกและพูดว่า กู้หลี่เชียงอาจจะปกป้องสิทธิ์ของเขามาก แต่เขาไม่ใช่คนที่จะให้มือตัวเองต้องเปื้อนเลือด การที่เขาต้องการให้ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่ ก็เพื่อแก้แค้นให้หลีจือมู่ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าอูเสือจะถูกฆ่า ถ้าเขาอยากให้อูเสือตายจริงๆ เขาก็คงจะต้องใช้วิธีที่เป็นความลับมากกว่านี้ได้ และที่เขาจะทำกับอูเสือได้มากที่สุดก็คือ การด่าว่าประณามอย่างรุนแรง ก่อนที่จะไล่เขาออกไปจากสำนักศึกษาเฟิงหัว